สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะคะ แล้วเราจะคิดคะแนนยังไงดูจากอะไรนะคะ เราก็เริ่มต้นจากดูคะแนนของตัวเบี้ยแต่ละตัวนะคะ A มีค่า 1 คะแนนนะคะ ดูจากเลข 1 ข้างใต้ B C มีค่า 3 คะแนน D มีค่า 2 E มีค่า 1 F หรือ J เนี่ยมี F มีค่า 4 J มีค่า 8 นะคะ G 2 H มีค่า 4 Q มีค่า 10 คะแนน I มีค่า 1 คะแนน K หรือ V K มี 5 V มี 4 คะแนน L มี 1 คะแนน M มี 3 N มีค่า 1 คะแนน O มีค่า 1 คะแนน P มีค่า 1 คะแนนคือ3 คะแนน S มีค่า 1 คะแนน T มีค่า 1 คะแนน U มีค่า 1 คะแนน W มีค่า 4 คะแนน X มีค่า 8 Y มีค่า 4 Z มีค่า 10 R มีค่า 1 คะแนน แล้วก็ตัว blank มีค่า 0 แต่ว่าตัว blank ก็มีประโยชน์มากนะคะ เพราะว่าสามารถเป็นตัวอะไรก็ได้นะคะ มาดูตัวอักษรที่หน้าตาแปลกๆนะคะ ก็คือตัว blank นะคะ มีค่า 0 คะแนนนะคะ ตัวนี้มีประโยชน์ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับเรากำลังขาดตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ตัว blank ก็สามารถจะเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เราต้องการให้เป็นนะคะ เมื่อลงไปในตานั้นแล้ว เราเลือกเป็นตัวอะไรตัวอะไรตัวหนึ่ง สมมติเป็นตัว F เราก็ต้องเป็นตัว F ตลอดนะคะ ถ้าเป็นตัว A ก็เป็นตัว A ตลอด เป็นตัว P ก็ต้องเป็นตัว P ตลอดทั้งตานั้นนะคะ ส่วนตัวเบี้ยที่มีตัวอักษรทั้ง 2 ตัวนะคะ มีทั้งตัว S ตัว Q ตัว F ตัว J ตัว K ตัว V ตัว Y ตัว Z นะคะ ซึ่งเป็นตัวอักษรที่นำมารวมกับตัวอื่นๆ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากที่จะเล่นนะคะ สมมุติเราจับได้เบี้ยตัวนี้ เราอาจจะเลือกเล่นตัว H ก็ได้ หรือเล่นตัว Q ก็ได้ แต่เมื่อลงไปสมมุติว่าเราเลือกเป็นตัว H นะคะ เบี้ยตัวนี้ก็ต้องเป็นตัว H ตลอดนะคะ จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาภายในตาเดียวกันนั้นไม่ได้นะคะ สมมุติเลือกตัว J ตัวนี้เบี้ยตัวนี้ก็ต้องเป็นตัว J ตลอดนะคะ สมมุติว่าเลือกใช้ตัว V นะคะ เบี้ยตัวนี้ก็ต้องใช้เป็นตัว V ตลอดทั้งตานะคะ สมมุติเลือกตัว Y เบี้ยตัวนี้ก็ต้องเป็นตัว Y ตลอดทั้งตานะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ